เบิ้ลเริ่มไปแม่ไป
โอ้
นี่พักอีกอย่างเนี่ย
ผักกาดกระจ้อน
ผักกาดแก้ว
อืม
แก้วเหรอ
อืม
วะไม่ใช่นี่
ธรรมดากระจ้อน
ไม่ใช่คะน้าเหรอ
บ่มีคะน้ามีผักกาดพันธุ์นี้อย่างเดียว
ผักกาดขาวนี่นะ
อืม
เฮ้ย
อืม
แต่ยังไม่โตเต็มที่ดิ
โอ้ยโตแล้ว กินได้เลย กินดิบกินหยังได้เลย
ปะ
นี่อันเดียวกัน
นี่ต้องเป็นเมล็ดเมล็ดมาก่อนไหม
จ้ะมีมีเมล็ด
ไปซื้อมาหรือยังไง
บ่ปลูกแล้วก็เอาเป็นพันธุ์นี่จงไว้บ่เจ็บ
ดอก อืม
ลวกมาถ่ายไปกินอืมอันนั้นผักแป้น
ผักแว่น
อืมผักแป้น
แฟน
เออ
ยังปะโต
โตกินได้แล้ว
ว้า กินก็อย่างมันพริก
<laughs> อืมขั้นสมก็ลวก
อืม
ขั้นสมกินดิบ
กันส้มกินดิบ
ปาดขายน้ำ
อ๋อขายได้ด้วย
หวยก็ได้ตัวกำต้มนี่สิบบาท
อืม ว้า
ตัวนี้ก็กำสิบ
ขายมองไหน
ขายน้ำบ้าน
อืมไปเดิน
อืม
อื
แต่แค่นี้แหละ
ม ไม่ธรรมดานี่เศรษฐี
จ้าเออ
นี่ พริกก็ได้
เออ
นี่ไง
อืม
โหระพา
อืมคุณ
ต้นพริก
<laughs> เออ
มะละกอ
อืม
โอ้
ลูกซื้อมาให้มะละกอ
อ๋อ
อืม
ไปเดินไปนี่อะไรนี่ ต้นหญ้า
อืม
อ๋อนี่หญ้า
เออหญ้าให้งัว
เฉพาะชื่อพันธุ์นะนะเป็นสายพันธุ์เนาะ
จ้ะ
อืมไป
ไปใส่ก็กลับหมุนตัว
อ้าววัว
โอ้สิไปงัว
เบิ้งบัวด้วยดิ
โอ้ <laughs>
นี่ อันนี้ไอ้สีขาว
อันนี้สีขาว
สีขาว
อันนี้บดให้งัว
โอ้
บดก็กล้วย
แล้วนี่กั้นเห็นยังเนี่ย
กันกันไก่
กันไก่อ๋อมีไก่
อืม
อ๋อเหี่ยงไก่เด้
ไก่บ่หลายหมากินหมด
เอา อ๋อกันไก่บ่ให้เข้าไป
อืม อืม
ตรงเข่าเปลือก
เออว่าให้เขานี้
อืม ว้า
<laughs>
เอาหมาหมามันก็ไล่งับหมดเนาะ
อืมหมาผู้อื่นเฮาบ่มีหมา
เอา เราต้องเสียเงินเสียทองให้เราไหม
บ่
อ้าว
ถือไปหอดเฮียน
เอา หอเทียนแปลว่าอย่างหอเทียน
ไก่หลง เอาไปให้หอดเฮียนเขาว่าหมาหลง
อืม โอ้โหขี้มันเนาะ
นี่ เออขี่หลาย
นี่มันขายได้นะนี่
อืมงัวพอพันธุ์
ปอพันไปทับบัวที่ว่าเต็งทองทับบัว
แล้วกี่ได้ทับดีรุ่นนี้บ่ได้ทับ
โอ้ ตอนแรกนี่จักบาทได้แม่
ไม่แปะหมื่นโอ้แปะแสนผุนแล้ว
แปดแสน
เออแปะแสน
ว้าย
รุ่นนี้ลง
นี่เนี่ยแปดแสน
บ่แปะแสน
แปดแสนเป็นหยังเป็นหยัง
บ่ถึงแสน
บ่ถึงแสนอ๋อ
อืมแปะแสนบ่ถึง
หญ้านี่ต้องเป็นหญ้าเฉพาะ
อืม
หรือหญ้าข้างทางได้
โอ้ยนี่ปลูกอยู่หน้าดินี่
ว้า
ปลูกไรหนึ่ง
อืม
นี่เขาไปตัดมาให้งัวหลานไปตัด
อืม
พอใส่สองบักว่าหันน่ะ
สองเออสาวให้ให้ เช้าเที่ยงบ่ายหรือว่าจังใด
อืม จ้าจ้าให้กินหมดก็เอาให้ไหม
มา
<laughs>
เฮ้ยคืออยู่ดีกว่ามนุษย์เด้
เอออยู่ดีตัวเนาะ <laughs>
<laughs> นี่จักเดือนเนี่ยอายุเท่าใดเนี่ย
ว่าสิว่างสองปีกว่าล่ะ
มีสื่อบ่สื่อ
บ่ไปถามพ่อใหญ่ไส้ผุนซื้อ
อะ อ๋อนี่จัก
พุ่น นั่นล่ะผู้เจ้าของงัวไปเซิงเออ
เจ้าของอ๋อ
แม่บ่ฮู้มีแต่หลานเอาไปเซิง
อ๋อเซิ่งคืออย่างเซิ่งเดิน
เออขึ้นรถแล้ว
อ๋อ
ขึ้นรถไปหันเข้าเจ้าโทรมาบอก
อืม
ย่างมาบอกเอาขึ้นรถไป
อืม
หันจูงมา
อืมตัวผู้
เออ
วะคือคือขี่บ่เอาออกบ่
บ่
บ่มีไว้ห้า
อืมบอกบอกเด็กน้อยเขาว่าบ่บ่วาง
ยิงหนัง แล้วต้องต้องต้องเอาออกบัวปกติต้องเอาออกบัว
เอาออกแล้วปีนี้บ่ได้เอาออกนี่
เอา
เขาแล้วยังสิเอาไปใส่หน้าเป็นปุ๋ย
โอ้ ที่ขายได้ขาย
เออ
ขายเป็นปุ๋ยใน
อืม
ขายดีเด้ปุ๋ยนี่
ไอ้ดีอยู่ไปยายหน้าเจ้าของเลย
อืม
ให้คนหนุ่มมาแล้วเขายายไปให้
ก็สอบเท่าไหร่
โอ้ยเอาใส่รถ
กี่บาทดอกสอบกี่บาท
ลูกลูก ลูกหลานแหมเอาใส่รถไปเลยไปขนลงแหมบ่ได้ขายบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
เอาลงของเจ้าของ
อ๋อของเราเอง
ของเราเองไปลงให้เราเองอืม้
อ๋อคำว่าเจ้าของคือของเราเอง โอ โอ้จับก็บ่ได้
เอออ๋อคนละกินเนาะ
อ๋อกลิ่นใช่ใช่ใช่เขาไม่ไม่เขาคนละกลิ่นกัน
คนละกิน หันแม่มาขอกิน
เออ
บ่มีหยาขอกินน้ำเห้าห้องใส่ขอกินเสย <laughs>
อื มเดิมมีกี่ตกโต
ได้สาม
หายไปได้สอง
อืมขาย
โอ้ยเขาเขาจะดันแล้วเปล่าเนี่ย
อืมไปใส่หนี้ธกสให้พ่อใหญ่ใส่
อ๋อ <laughs>
<laughs> หนี้สองแสนกว่ายังเหลือแสนกว่า
เหลืออีกแสนกว่า
เออ
บ้าจน
ลุบทึนตัวละสองสามหมื่นผุน
อืมนี่ถ้าไปเอามาอีกสักสองโตก็
บ่
บอแล้วบอแล้ว
บ่แล้วบ่มีผู้ซอยนี่แขนบ่ดีแขนนี่บ่ดี
อ๋อ อ๋อ
แล้วตัวเดียว
อืมเอาไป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 
อืม
นี่
นี่แล้วเปิดน้ำให้ยังที่แล้ว
น้ำอ๋อให้น้ำด้วยน้ำประปาเนาะ
เออ เออ
แล้วนี่เป็นอะอหย่างเนี่ย
ไปเพียง
วัวบอกกินเนี่ย
กิน
กินอันนี้ก็กินนี่ก็กิน
อืม
กินนี่
ตัวนี้ให้ย่ำขึ้น
กลางคืน
เออย่ำเว้นเอาหญ้า
บ้า อ๋อไม่หยังทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> เอาให้หญ้ามันก็บ่ไปกินใส่กันนี่
แล้วทำไมไม่เอามันไปปล่อยในไอสนามหญ้าเลยอ่ะ
บ่
เพราะ
เอาหมู่บ้านเอาไป
อืม
หาว เอาไปหน้าหาว
อืม
มันหอกสากได้ไป
อืม
เลยบ่เอาไป
มันซ่า
เออ
โอ้
มันเฝ้ามันหาวมันเต้น
ให้มันเที่ยวให้มันให้มันเดินออกกำลังกายบ่
เออเดินอยู่นี่แล้ว
เอ้ยมันอยู่ในขอบที่เดินเห็นยังยังไหน
เออ นี่แล้วมันเดินอยู่นี่ละ
อ๋อ หมดเลยบ่
เออ
อืม